ธัมโมอีสมศรีอัน <laughs> ชงกาแฟไปก่อนตอนวะเนี่ยชงกาแฟเรามาเจอลูกพี่ตั้งโต๊ะเจ้า อันนี้ขนมปัง เดี๋ยวสมศรีจะเอาบีบชีสใส่เนาะ เอาชีสกับต้นหอมไปปั่นรวมกัน แล้วก็บีบใส่ขนมปังเจ้า อยากให้มันสวยงาม ช่วยลูกพี่ตั้งโต๊ะ เสร็จแล้วก็จะพาองุ่นใส่ ลูกลูกพี่หมดก็ห้องเข้าใจเข้าใจ อันลูกพี่ผลห้องไปถ่ายวิดีโอ แกอยากกินอยู่ แกงอินเดียวันเนี้ย ก็เลยบอกกำเดียวก่อนฉันจะแล้วแล้วอีก <laughs> นั่งกับห้องสมศรีไปถ่ายวิดีโอ นั่งกว่าสมศรีมีวิดีโอสตาร์สตาร์ลงเฟซบุ๊ก เอ้ย เวลามันเปลี่ยนเนาะ กว่าจะได้ลงคลิปกับประเดิกประเดินอะ กลับมาถึงบ้านกะ บ่ายสามโมงเกิง ตีนี่กะสามทุ่มเกิงตีเมืองไทย อันนี้เสร็จแล้วเจ้าลูกพี่ห้องไปถ่ายคลิปเดี๋ยวไปถ่ายคลิปกับข้าวก่อน นี่ไก่แกมักไว้แต่ว่าคำปะแกมักขิง ขิงปั่นน่ะ ขิงแกไปปั่นเนื้อละเอียด เสร็จแล้วก็ใส่พริกอินเดียพริกแกงอินเดีย แล้วก็ใส่โยเกิร์ต ใส่โยเกิร์ตลงไป แล้วก็ใส่ครีม อืม แกมักไว้ทั้งคืนแหละ แล้วก็ใส่พริกแกงอินเดียลงไป เออ อันนี้แกงในในในกระทะหั่นก็จะมี ใส่สปาสเปดใส่แผวอ่านอะไรอย่างก่อนนะกะทิ อืม ใส่กะทิ แล้วก็ใส่น้ำแก้ว ใส่แครอท นี่เจ้า อันนี้ของมังสวิรัติอันนี้ไม่ได้ใส่ไก่ อันนี้ใส่ไก่ ที่ห้องสมศรีไปถ่ายคลิป <laughs> แกงวันเด็กแกงอินเดีย แล้วแกก็หุงข้าว น่ากินว่ะ พริกแกงอินเดียมันก็เป็นเอียแล้วเนาะ อันนี้อาหารบุฟเฟ่ต์เจ้า สมศรีก็มาเจอลูกพี่ตั้งโต๊ะเนาะ ก่อนที่จะไปชงกาแฟแหม กาแฟหนักวันเนี่ย ชงกาแฟจนปะอีดหมดอะ จนไปขี้ขานหมดพักในไปขี้ขานชงกาแฟ อันนี้ก็กับข้าวตะวาพ่อง ที่เหลือแต่ว่าก็เอามาผสมใหม่ สลัดนั่นแหละ มันก็จะมีผัก เหมือนเหมือนเดิมนั่นแหละ มันก็จะมีอย่างเปลี่ยนแปลงเนาะ นี่แหละอาหารวันนี้ เสร็จแล้วสมศรีก็มากินข้าว แกงอินเดียนแหละที่ลูกพี่แกงแหละ นี่เจ้ากินข้าวกัน เสร็จแล้วก่อนกลับบ้านกะ ชงกาแฟ อันนี้เค้กตบท้ายก่อนกลับบ้านเนาะ เค้กนี่ลูกพี่ทำแต่ว่าค่ำปะ มันยุ่ง แกก็เลยทำไว้ตั้งแต่แต่ว่าค่ำสมศรีกลับบ้านแล้วแกทำ อันนี้มันผูกแขน อันนี้รถเข็นนะเนี่ย สมศรีจัดรถเข็นก่อนกลับบ้าน มันผูกนัก อาหารเจ้าร้อยซาวคนก่อนผูกอะ อันนี้สำหรับอาหารเจ้านะมันผูกเจ้ารถเข็นนะ แล้วมันผูกอยู่กันสองคนเนี่ยมันก็เลยต้องทำไว้เลยเจ้า
ชีวิตเมืองนอก <laughs> ทำงานแล้วเลิกงานแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้า กว่าจะใส่เสื้อผ้ากว่าจะได้กลับบ้านปอีตะอีสมศรี <laughs> นี่ใส่รองเท้าบูทอันนี้นุ่งเตียวละนุ่งเตียวกันฝน <laughs> สองผืนสามผืน ฝนตกก็นุ่งเตียว กันฝนแหม ซุกเปียกบูดอยู่ปะเนี่ย คอแข็งเจ็บมันก็เลยซุกยากโอ้ย โอ้ย เปียกปูดมาหน่อยไปจ้ะ โอ้ยอิด <laughs> แค่ชุบเกียกปูดกับอิดอะ เอาเสร็จตัวนี้มันใส่อะ เสร็จตัวนี้กันแล้วกันฝนมันตก ไปใส่เสื้อกันฝนน้ำฝืน เดี๋ยวไปถึงบ้านก็ถอดออกค่ะ <laughs> ชีวิต เจ้ามาถอดออกแล้วนะ เปลี่ยนแล้วนะ ไม่ได้ใส่กลับบ้านหรอก ฝนมันตก โอ้อีสมสิบอีทอะ ใส่เสื้อกันฝนฝืน ฝนมันตกฝนมันตก เหลือคิงคองอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะให้หรือจะห้องดี เหนื่อยเหนื่อยนะเนี่ย วันไหนฝั่งฝั่งเนี่ยมันได้กินอ่ะ ถุงมือได้ไม่ใส่ติดรถถีบสปาสเปด โอ้อิด <laughs> ไปละไป ถึงบ้านละปลาอีกสองตัวนี้ออกมา เหนียว ให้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  แค่ฟูนนะลูก ไปหมดอะมันต้องผัวหยังผมไปปะ ไปปะ ฝนตก เพี้ยหมดอีสมศรีอะ ไปปล่อยหมู อ่ะอีหมาตัวนี้ล่ะ <laughs> แม่จะไปเอาอีหมูกันลูก